ประธานประเทศเราเข้าห่วมพิธีลงนามสนธิสัญญาสปสว่าด้วยการต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์และกล่องประสมสากลระดับสูง ระหว่างวันที่2หาหด26ตุลา2พศ3ทีนครหลวงฮานอยของเวียดนามพนธารทองลุนสีสุริศประธานประเทศในนำพาคณะผู้แทนขันสูงของเราเข้า่วมพิธีลงน้มสนธิสัญญาองค์การสหประชาชาติว่าด้วยการต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์และกองประสมสากลระดับสูงพิธีลงน้มจัดขึ้นโดยการเป็นประธานห่วมของทานเลืองเกืองประธานประเทศเวียดนามและทานอันโตนิโอกูเตเลสเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติหรือ ประธานประเทศเวียดนามได้กล่าวเปิดพิธีโดยยกให้เห็นความหมายสําคัญของสุนทีสัญญาสปสว่าด้วยการต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสมัคคีเป็นเอกภาพของบรรดาประเทศสมาชิกองค์การสปสในการ สร้างสภาพแวดล้อมทางไซเบอร์ที่มีความปลอดภัยมีสเสถียรภาพและรับไซผลประโยชน์ด้านการพัฒนาที่ยืนยงการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์เปรียบเสมือนการปกป้องอำนาจอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติที่ติดพันโดยกงกับการพัฒนาแบบยืนยงสันั้นจึงเรียร้องให้มีการคุ้มครองที่ดีเป็นระบบมีความปลอดภัยและสามารถเสื่อถือได้ พิธีลงน้ำจัดขึ้นยูเบียดนามครั้งนี้มีหลายกว่า1นึประเทศเข้าห่วมในโอกาสนี้มี63ประเทศและสหภาพเออรโบได้ห่วมลงนามในสนธิสัญญาดังกล่าวเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุงมาดปราถนาของวุงคณะญาติสากลในการห่วมมือกันเพื่อสกัดกันและต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ ในพิธีครั้งนี้พลเอกวิไลาลาคำพองหองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบได้ต่างหน้าให้รัฐบาลลาวลงนามในสนธิสัญญาดังกล่าวพร้อมทางมีคำเห็นในกล่องประสมคันสูงโดยได้แสดงความสมเสยต่อรัฐบาลเวียดนามที่เป็นเจ้าการตลอดขบวนห่างสนธิสัญญาสบับนี้โดยเริ่มแต่ปี2019เป็นต้นมาพร้อมทั้งเป็นเจ้าภาพจัดพิธีลงนามซึ่งเป็นเครื่องมือด้านกฎหมายสากลเพื่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการพิสูจน์ได้เห็นถึงความเชื่อมั่นของวง นาะญาสากลที่มีต่อประเทศเพื่อนมิตรอาเซียนสอดคล้องกับยุทธศาสตร์บาด้วยการหันเป็นดิจิตอลของภาคพ,พื้นและแสดงให้เห็นถึงความตัดสินใจห่วมกันของวงคณะญาสากลในการส่งเสริมการน,นำไ้เทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารที่มีความปลอดภัยเพื่อฮับไ้ผลประโยชน์ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมพร้อมทางห่วมกันสกัดกันอาชญากรรมทางไซเบอร์ฮับประกันความมั่นคงของบรรดาประเทศในภาคพ,พื้นและในโลก สนทิสัญญาองค์การสหประชาชาติว่าด้วยการต้านอาัญญากรรมทางไซเบอร์เป็นผลมาจากการเจรจาแบบเปิดกว้าง ของขคณะกรรมการระวังรัฐบาลเพื่อสร้างสนธิสัญญาสากลภายใต้ขอบสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติโดยการเข้าห่วมของบรรดาประเทศสมาชิกทั้งหมดขององค์การสหประชาชาติรวมทั้งลาวโดยจะตั้งการเจราจาทั้งการร่วมทั้งหมด8ครั้งจนสามารถทับห้องเอาเนื้อในของสนธิสัญญาอย่างเป็นเอกสัรในปี2 0งพ่ประธานสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติประจำปี2003หา2004 200ภายใต้การเป็นประธานของลาวได้ทับห้องเอามติว่าด้วย การจัดพิธีลงนามสนธิสัญญาองค์การสหประชาชาติาด้วยการต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ในกองประชุมในวันที่๒6ม,น 2, 000, มีนาคม๒า3ที่นครหลวงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา การเข้าห่วมในพิธีลงนามส่วนที่สัญญาสประอบาด,ด้วยการต้านอาชญนกรรมทางไซเบอร์และกองะสมสากรระดับสูงของการนำสูงสุดของลราครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ทางการเมืองเพื่อสร้างพื้นฐานด้านกฎหมายที่สำคัญเพื่อหับประกันให้การนำใช้เทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารหับไซต์ผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนส่งเสริมการท่องเที่ยวและหับประกันความปลอดภัยให้แก่ประชาชนลราพร้อมนี้ยังเป็นการส่งเสริมความสำคัญของเบียดงานหันเป็นดิจิตอลซึ่งเป็นหนึ่ง ในบ ah er ุรีมศิษย์แห่งชาติเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและบรรลุเป้าหมายการพัฒนาแบบยินยงรวมทางการสร้างสภาพแวดล้อมที่มีความปลอดภัยจากอาชญากรรมทางไซเบอร์สำหรับเาวเป็นหนึ่งในบรรดาประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติที่ได้ลงนามต่อสนธิสัญญาฉบับนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญให้แก่การสร้างและปรับปรุงบรรดาระเบียบการและกฎหมายภายในประเทศที่อยู่มีให้สอดคล้องเพื่อสนับสนุนขอบการหัวมือระดับพักพื้นและสากลในใส่ให้สามารถปกป้องสิทธิผลประโยชน์อันอบ ทำของปรชาชนลาวจากภัยคุ้มคู่ทางไซเบอร์นอกจากเขา้าร่วมพิธีลงนามและกองประสมระดับสูงแล้วพนทานท้องลุ้นสีสุริตและขาธิการใหญ่ประธานประเทศยังได้พบปะกับพนทานโตลเลิมและขาธิการใหญ่คณะบริหารศูนย์กลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเพื่อสืบต่อเสริมขยายและฮันแน่นสายพันธ์มิตรภาพ <S <S ความสามัคคีพิเศษและการห่มมือฮอบดันระหว่างสองพักสองลัฐและปัะสชะนสองชาติลาวเวียดนามที่มีมุนเสื้อให้นับมือนับเจือนเข้าสู่ลวงเลิกและแตกดอกออกผลยังขึ้น พร้อมนี้การน,น้ำขันสูงของเรายังได้พบปะสองภายกับบรรดาผู้นำของบางประเทศที่เข้าห่วมพิธีดังเก่าวเพื่อแลกเปลี่ยนบทเรียนเกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติเปียกงานให้ประกันความปลอดภัยทางไซเบอร์